<laughs>
คือไม่อบผู้กับพ่อดัง
<chuckles>
พ่อกับความดันเมื่อคู่วัดแต่970คนเรื่อง
ได้970
ตัวสามตัวเพิ่งหรอวะ
ครับ
เขาเขียน970คืออย่างว่าปกติบ่พอกับบ่รู้เนาะ
เครื่องมันมาตรฐานบ่ล่ะปู่
ว้ายบ่มาตรฐานเขาสิไปคุณหมออะไรสิเรื่อง
ครับ
บ่มันหมออันโนนี้หนูนี้เด้อ หมอมาตรฐานมือปลายฟ้องคนน่ะ
<laughs> ครับ
ใครเฮ็ดผิดกฎหมายเขาจับนี่
ครับปู่
แสดงว่ามาตรฐานเมื่อคู่ไปเนาะ
มาตรฐานนี่ล่ะปู่
เขาก็เขียน970ข้างบนเขาอาจจะคือ
ครับ
ไปนึกตัวข้างล่างมือของตัวคือเลยเข้าหนึ่งมาเรื่อง
เป็นจั่งใดครับปู่
เขาเขียน970ไว้ไหมว่า
ครับ
ข้างล่างของมาคู่นี่ได้60
ได้60
ได้60มาเรื่อง
ครับ
โอ้มันปกติบ่เนาะพอว่า60กับ970กับ60ตั้งแต่
ครับ
วันนี้คุณหมอแค่กระดาษเรื่องแล้วเขาว่าวิสัยโลกว่าท่านว่า ปู่ตามาด้วยหรือว่าท่านท่านปู่ตามาผมไม่เอาเงินว่าท่านว่าก็คือไหมเรื่อง
ครับ
พอวิเศษปานนั้นบ่เรื่อง
วิเศษแล้วครับปู่
ผู้อื่นไปเขาเอาเงินเมื่อพอเขาว่าเอาผู้เดียว หมอใจดีนะเรื่อง
ครับ
พ่อที่ไปเยี่ยมเยียนอยู่เรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าพ่อป่วยได้ไปเลยคือหนัง
ครับ <chuckles>
ไปเข้าวัดความดันหนึ่งนะ
ครับ
ว่าถึงบ้านถึงบ้านอีกจะเอื้อม
ครับ
เขาถือถามค่ะเบิ้งเด้องวดถึงมาเขาถือว่าเมื่อคู่ไปอีกเถอะไปวัดความดันค่ะเบิ้งเด้อบ่เสียพอ
งวดสิมานี่บ่ปู่
หมอมาตรฐาน
ครับ
เรื่อง คุณหมอสรุปแล้วว่าปลอดภัย ความดันของคุณอยู่ที่970กับ60วัฒนเรื่องบนดูเรื่องมาตรฐานค่ะ
มาตรฐานเลยบ่ปู่
มาตรฐานโอ้เครื่องคอมพิวเตอร์มันเก่งขนาดนั้นเนาะหรือว่าเฮ็ดได้3ตัวกับ2ตัวได้แล้วว่ะ
ครับ เป๊ะเลยบ่ปู่
เอาก็คือว่าเป๊ะที่เขาเขียนไว้กระดาษด้วยไหม
ครับ
ไปเบิ่งเลยยืมเลยก็คงจักว่ามาตรฐานว่ามาตรฐาน
ครับปู่ ครับ
แม่ครูบ่เห็นเป็นหยังเลย แม่ครูไปตรวจวัดแล้วบ่เป็นหยังเลย
ครับ
ผ่านเนาะ
ครับปู่
เอาเขาเรื่องก็เรื่องเขาเรื่องก็ว่าให้ปล่อยเรื่องเป็นการปล่อยเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
นางหมูแดงอุทาหะเนาะนางปีมุปักกชานั่ง แล้วก็นั่งสมหมายขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ ข้าฝอยยืม
ครับปู่
อันนี้ชายชนห่วมนั่นเองเนาะ ถวายโปรทานปู่ตาพร้อมกับนางอรนิชาคำนกคุ้มคารวะองค์ปู่ ถวายมา300 บาทเนาะ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนั้นสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยๆข้างพ่อรับคนเดียวลืม
ครับ
ช่างอุบลวัน น่าดีค่าบ่ ไปซื้อช่อง2,000 บาทอีก500ช่วยค่ากับเขาว่าท่าน ค่ากับเขาครึ่งงานบ่
ค่ะปู่
500บ่ โอ้ ไว้งั้นมาคู่คือเก่าหน่อย
<laughs>
ค่ากับเขา ก็มึงจะมาคู่ออกนี่แหละ
ครับปู่ <laughs>
คือนักน้อยก็ออกเด้อเท่านั้นล่ะคือจะบอกคือนะ กับพักของ เท่านั้นละยืม
ครับปู่
คือแนวบ่เชื่อ มาคู่คือนั่นคือเฮ็ดระโงกเนาะ
<laughs>
คือตรงน้องงัวไปเท่านั้น
นี่ละโงกก็ได้ออกปู่
โอ้ยยืม
ครับ
ไปเก็บเขาไว้ยืม
ครับปู่
เฮ็ดระโงกใกล้ออกแล้วเรื่อง2-3 มือ
ครับ
2-3 มือออกแล้วยืม
2-3 มื้อออกแล้วบ่ปู่
เฮ็ดระโงกน่ะ
ครับ
เขาขายลูกละแพงแพงว่าทำว่าคู่ว่า พ่อจะกินก็คือเพราะว่าลูกละเก่าเลยคิดถึงคน
โลละ 100
เอาอยากไปงั้นถือว่ากินแล้วเนี่ย
ครับปู่
แพงก็ชื่อเราไปหยังเงินบ่อึดบ่อยาก
แพงก็ซื้อเลยบ่ปู่
กระจอก970อยากก็คือตายแล้วก็ได้กินก็ลืม
ตายแล้วบ่ได้กินบ่ปู่
จะไปหาว่าแพงจะเก็บหนักคือหนังเรื่องกระโหก
ครับปู่
เนาะ อยากคือกินเราบอกแค่จะไปหาคือป่านนั่น หาคือแล้วอื่นคือได้ คือเฮ็ดระโงกโลละ970ก็คือกับกระจอกกระจอกเนาะ
ครับปู่
ถ้ากินแล้วผู้อื่น ว่าก็ว่าเด้อพอกระโทษถึงเมืองแล้วเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
970อีนั่งนางว่า ขั้นเห็นมึงนี่ก็คือแล้วเด้อ970อีนั่งนางว่าบ่มีเงินลืมข้าว ให้ค่อยว่าคือเนาะ ว่ามงแม่คู่หรอ แม่คู่เหมาเลยจัดเดิมเหมาเลยถ้าเห็นเห็นระโงกโลละ970เอาเมิดว่าช่าง
ครับ อยู่ไสเหมาเบิดเลยบ่ปู่
เอาเลย
สาธุสาธุครับ
ยืมก็คืออดสากินรู้เรื่องอยากว่าช่าง
ครับปู่
อดสาคือ
ครับ
ให้แค่ถือว่ากินน้ำมาคู่หรอกว่าช่าง
ครับ <chuckles>
ก็คือหลายเนาะเงินยืมมันหน่อยเนาะว่าช่าง
ครับปู่ <chuckles>
ยืมก็คือเอ็มเป๋น้ำมาคู่ก็คือเอาซอยเด้อเด้อผัดว่าเรื่องเนาะยืมเนาะ
<laughs> ครับปู่
พ่อก็จะจกให้กินรู้แบบยืมคือว่าบ่ใจัห้อนบ่ใจร้ายกว่านั้นเนาะ
คร บ ครับปู่
เนาะ
ครับ
ขอให้นายเดชาปัดชื่อท้องให้มือถูกมือหนักมือถูกมือมัดอายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ ดีรู้หรอ นานี่นะยืม
ครับ
กบก็ออก
กบก็ออก
มีทั้งกบทั้งอึ่งหมายถึง
ครับ
ประหยัดอยู่ดอกอาหารไปเลยข้างผู้ใดรู้เนาะ อันนี้ นัทรัตน์ใช่ไหม โค้งขาวเกิดพ่อขอ19เกิดวันที่19ไว้พ่อร่วงหนาได้พอฉันถวาย500 บาทเนาะพร้อมกับนางสมจิต นายชัยฤทธิ์ อีนางนายชัยฤทธิ์คือแขนคือแขนถึงมาคู่กันได้1,000 บาทคือไอ้พ่อรู้อย่างหนึ่งมาคู่ นายชัยฤทธิ์คืออีนางมุมันหน้ามุเขียนกับพื้นกับพื้น ทั้งใจร้อยทั้งเขียนเนาะ โอ้ ขอให้นางนัทรัตน์โคงขาวจะมานั่งให้นายว่ะ เกิดพ่อขอทิพเก่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอวยพรว่าเกิดทิพเก่าล่วงหน้า มันก็คือได้อวยพรล่วงหน้านะยืมทิพเก่านะมัน
ครับปู่ ครับ
บ่ทั้งหอมมือก็ได้คือเก่านะเนาะ
ครับ
อันนี้นายนิรันดร์ ประนัดดา นิรันดร์บ่มันนิรันดร์ยืมเด้อ
<laughs>
จะไปสอบก็คืออุดรพรุ่งนี้ว่ากันจะไปเกาหลี ให้ปู่ให้สอบผ่านเรื่องอีพอว่าค่ะ อ้าวนายนิรันดร์ปนัดดาถามว่าผ่านผ่านเด้อ ผ่านเดี๋ยวพ่อช่วยเนาะอ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวย
สาธุสาธุปู่
ลองดูค่ะ
อันนี้ของอีนางรากน้อยที่ไปสอบหนังเขาก็เนี่ย
<laughs>
ถึงเขาสอบก็คืออยากสอบน้องเขา
จ้าสมบูรณ์จ้า
อันนี้ชาชงทางบุญแม่ ชาชงทางบุญไปเรื่อยๆน้องบุญเนาะเพื่อพบภูมิภายหน้าเรื่องไหวแต่เกิดอ่ะขอให้อีนางรากน้อยเจริญเจริญแต่ว่า มันว่าจะเรื่องน้ำลูกนั่นแหละนี่ พ่อว่าอยากว่าขายหนาพอแล้วข้านเหลือเกินเล็กหน่อยทุกหมู่ อีนางน้อยขอให้เจริญเจริญมันจะเริ่มได้จังได้แม่ข้าบาทจังแม่เก้าคลิปแล้วแม่ เจ็ดคลิปแล้วแม่ดูจังขนาดลูกอีนางนางน้อย คือคิดอะไรนะ ผัวบ่ได้แน่นอน ว่าไม่ไผเอาหรอกถึงเขาเสียมันหนักมกหนักใจคือกันมันบ่คือ ทำไมเป็นพ่อพ่อกับพ่อเอาหรือ ถึงงานหยาดย่อยหยาดเริ่มมาจากป่าก็ตามลูกเป็นกระนายฝ่าย โอ้แขนขอขาเท่าก็จะตายแล้วก็ว่าตายมันเลย
<laughs>
มาขอจะเงื่อมดูอย่างเงื่อม
ย่างอ้อมเรือนอ้อมซานนี่ล่ะปู่ <laughs>
หากระสุนให้พ่อได้มือแล้วพ่อจะยิ่งหัวมันจะหมด
ครับ
ว่ามันกลับแก่กลับแก่ ลูกกระเขีย มันอยู่น้ำเห้ามันอยู่น้ำเห้า โอ้เห็ดไฟป่าช็อตมาแล้วบอกเธอเอง
<laughs>
มีอยู่ปู่
แม่บอกเธอเองได้แล้วได้แล้วจะบอกจะปากว่าจะมันอย่างนี้ แขนมันเรื่องช็อตมันตายเลยมันแขนหนักมัน ลูกกระเขีย โอ้เด็กหน่อยมูน เนาะถึงจะเลิกได้บัดนี้ยืมพันเขาตาย
<laughs>
พ่อเกิดกันหน้าขา กูว่าถือจับเป็นไม่คู่ได้ถือจับ แม่อื่นเนาะ พ่อเขาเบาผิดหวัง บัดนี้แค่คนบ่เห็นตัวตนพ่อแต่ว่ามันคู่หายตัวก็ได้ เพิ่งคิดพ่อเนาะ
ครับปู่
เป็นแค่อย่างนี้แหละเนาะ เอื้อกันเงา
เจ้าค่ะปู่
ร่วมมือกันบ่ เอื้อกันเงากันอย่างว่าคือพ่อนั่นแหละว่าค่ะ
เจ้าค่ะขั้นแขว
แต่ว่าพ่อกล้าบอกคือพ่อว่าค่ะ เดี๋ยวลูกจะไปซื้อกระทุงให้เจ้าพ่อเด้อว่าค่ะ พ่อไปนึ่งลูกไก่ได้มาจะตัวเด้อว่าค่ะ เอาแค่หน้าผากมันโป๊ะโดนว่าค่ะว่าเอื้อกันเงาเขาขางพ่อนะ
เจ้าค่ะ
เจ้ากันเงาเขาไปซื้อกระทุง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไปนึ่งหัวมัน แต่ว่าจะนอนมากแต่ว่าเรามาถึงมาคุ้มกับพวกมา แต่ว่าคือกับแก่ ไปกันหน้าอยู่เลย
ครับ
ลูกยิ้มเป็นยังทำว่ายิ้มแต่ว่าพ่อเห็นเป็นยังกัน
ครับบ่ครับบ่เป็นครับ
พ่อคอยมากเนาะ
ครับ
ใช่ลูกนะว่าลูกเพิ่งกับใครก็ลูกนั่งหนักหน่อย
เมิดโลกค่ะปู่
ว่าอะไรความจริงได้
ความขี้ลาย
พ่อว่าจะความจริงเรื่อง ได้ถึงมารักถือกับเท่าคือจะได้ ไปว่ารอดกับพ่อว่า โอ้ยนั่งหนักหน่อยตายไปค่อยบอกว่ายอมบ่ยอม บ่ยอมก็ต้องยอมลูกพ่อขายหนังไว้เหมือนแล้วเลยลูก มาขัดเราอยู่เนาะ
FC ปู่กับหัวครัวอดหัวบ่ได้ปู่
FC ผ่านมาทางช่องบักเทียเอก ฉายาช้างเกต1 เกต บอกข้ารวยบอกบักเทียเอกช้างเกต1 เกต ไม่ถือออกรอบแรกคนรักเกต1 เกตไปแล้วนะ ให้ลูกรักมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริญเจริญ รับให้เรื่อยมา ข้าเฮ็ดหยังงู ข้าแก้กับแก่ หรือจะทำอะไร นายมานักคงพระถูก ให้ปู่เปิดดวงเปิดตั้งแต่รอบดวงถูกก็หมดจากอื่น ก็นี่ก็โชคเพราะแห้งก็ถือว่าเปิดอย่าง เรียกโชคก็ยังมาแฉเปิดก็ไม่รู้เรื่อง
ครับปู่
รอบแรกเนี่ยครั้งที่140ครั้งที่2 400ครั้งที่3 268ตอนนั้นยังไม่โชคก็จะเปิดโอ้ย โชคเพราะแห้งเลยนั่งมานะ อ้าวขอให้มีโชคต่อนะลุงนะ <laughs> โชคต่อ ขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
เฮ็ดต้นมะขามยังไง
ได้ก็คือให้เฮ็ดนั่นละเบ้าเหนียวฟังเนี่ย ก็ยังว่าคือโชค นางนงนุชพิมพาเรีย พร้อมครอบครัว 5,000 บาท ไอ้อวยพ่อนำเรื่องพ่อให้เมื่อนี้โอ้ จ้างพ่อหาพ่อได้เมื่อนี้เรื่องพ่อไม่อยากก็ได้ พ่อด้านเรื่องมีหาล้านหัว ถวายพ่อหาพันไว้ค่ะให้เมื่อหนึ่งถ้าชื่อเจ้าพ่อเขาจะถาวขึ้นเนี่ยว่า คือว่าปกติการทำน้องมูด เรื่องจังไรเนาะไป ให้พ่อเป่าเมื่อหนึ่งเรื่อง พ่อคืองาน หาส่วนร่วมผู้ใดเนาะถึงมือส่วนร่วม ปู ปูปูช่วยแน่ ช่วยข่อยแน่ช่วยข่อยแน่คนที่นั่งอยู่ก็ได้ เป่าให้เขาบอกเหมือนอยู่คนตายเท่ เขาจะเอาปืนมายิงเด้อ เราช่วยป้องกันเด้อ ผู้จับมือของดีนะ
<laughs> ครับ
ช่วยพอเลยเด้อ
ครับปู่
เขาบอกเหมือนหนึ่งนะเรื่อง เรื่องจังใดดีเนาะ น้องหมดเออจะขาคอเด้อ
<laughs>
ทรมานจิตใจเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ขอให้นางนงนุชพิมพาเรือขอให้ปลดหนี้ปลดสินนะลูกนะ พ่อเป็นคนใจดีลูกปลดหนี้นะลูกนะ ปูชื่อว่าเขาช่วยเราสอน ให้ลูกฉันหมดหนึ่งครับ19
19
ก็คือหมดหนึ่ง
ครับปู่
พ่อจะบอกให้นะลูก
ครับ
เขาถือยาพ่อให้มันพอออกนะ
ครับ
พ่อกับเขียวคือกัน หาบ้านคือไม่หรอก
บ่หันกับหัวแล้วปู
ว่าเอ้า บ่มีใครไปทายอย่างนี้ พ่อไม่หมองดีไม่หรอกนี่
ครับปู่
อย่าปากนั่นนะอย่าบอกคนเลยว่าพ่ออยู่ไหน
ค่ะปู
พอวันที่16เตรียมตัวแล้วพอแล้วว่าใช่เขาว่าพ่อเตรียมตัวไปเร็วนี้เขาอึ้งร่างกายเนี่ย
เจ้าค่ะ
หาหมองดูใหม่ ไหวบ่ยิ้ม ไหวบ่ยิ้ม หาหมองดูใหม่ให้พอแล้วเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าขันออกเข้มแข็งนะยิ้ม ไปใช้ได้เหมือน ยิ้มอย่างเดียวเนาะไม่เป็นไรโอเค
ครับปู่
นางกิราภาวิชาราชนายรักรุ่นพาพร้อมครอบครัว 1,500 บาทเนาะให้ติ๊บให้ตั้งน้ำเอาได้หลายผู้หลายคนดูดอกนะ ให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขาพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ ให้ถามเลยพากันถึงมาได้หูปาก
บ่ได้หบบ่ได้หบครับปู่
ปวดจ้ะ
พ่อถึงมาบอกหัวได้พ่อลูก ท่านผู้ใดว่าหัวพ่อใจโอเคบ่ยิ้ม
ครับปู่
ยิ้มสิโอใจบ่ยิ้ม
บ่ครับ <laughs>
ตายตายตายพ่อตลกปานนั้นบ่ยิ้ม
ครับ
ป้าเชื่อ พ่อเด็กนี่คนหัวพ่อ
ถามว่าหัวก็สิออกทางไหนวะ
นั่นเอาอีกแล้วจะมาให้จังทันเด้อ ท่านเพชรจะพ่อหายตัวแม่ ไปเด้อ พ่ออย่ากันเร็วไม่ไหวแล้วพ่อไม่ไหว หน้าต่างก็ไม่มีนะพ่อแต่พ่อออกได้
เอาการหัวมันสิเป็นแนวอื่นนะปู่
แต่แม่ครูออกไม่ได้ แม่ครูเจอเต็มๆเลย
<laughs> ครับ
โอ้ยยิ้มกับกัน
<laughs>
ยิ้มกับเจอเต็มๆ พวกมีร่างแบบเป็นจังสันเนาะ แต่ว่าคือคนหายตัวได้ แต่ทรมานจังนะลูก